กราบสวัสดีแฟนโปเกมอนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Jum InDy เราจะมาเริ่มจากการเปิดการ์ด Sword and Shield V Zacian มาดูซิว่าผมจะเปิดได้บ้างหรือเปล่ากับเกม Pokémon TCG Online นะครับ เราจะมาเริ่มเปิดการ์ดกันเลย เริ่มจากทั้งหมด 12 ซองนะครับ วันนี้มาดูกันเลยว่าผมจะได้ซาเชียนหรือเปล่าครับ มาเริ่มกันที่ซองแรกกันเลยดีกว่าฮะเอาละครับ ซองที่ 1 เริ่มได้ ไม่มีให้ลุ้นเลยครับ 1 ซองแรก ออก โอ้โห ทำไมมันเกลืออย่างนี้ <laughs> แดมป้าครับ แดมป้า หรือจีจีรอนนะครับ ซองแรกก็เกลือครับ ซองที่2กันเลยดีกว่า จากที่เห็นจะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์เลดี้นะครับ ได้1ใบ แล้วก็ มันจะอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร จะใช้การฮิลแล้วลด buff สถานะครับ แล้วก็ บีด สามารถจะเอา Energy จากมือลงใส่โปเกมอนได้เลย1 Energy ใน turn นั้นนะครับ แล้วก็เหมือนจะใส่ แล้วก็ใส่ Energy ปกติเราได้อีก1อัน เปิด <laughs> เกลือ เกลือจัดจัด ซองที่3ไปดูดีกว่า อ๋อ อะไรเนี่ย จะออกอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับ เอ้ย การ์ดดีอยู่นะครับเนี่ย เอาเปิดดูดีกว่า โอ้โห อาร์เมอร์ขา ทำอะไรได้เนี่ย เกลือครับ เกลือ ซองนี้ก็เกลือเหมือนกันนะครับ ซองไหนดีกว่า โอ้ ได้โปเกมอนเซ็นเตอร์อีกแล้วครับ โอเค อ๋อ กินเกลือทั้งมหาสมุทร เค็มครับ เค็มจริงๆ <laughs> ซองต่อไปดีกว่า ไม่มีการ์ดอะไรให้ลุ้นเลยครับเนี่ย มา เปิด มาริยากุเดะ ทำไมไม่ได้เป็นแบบวีหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เกลือครับ เกลืออยู่ดี ซองนี้แหละครับ โอ้ ตัวเหล็กนี้พอได้ใช้งานอยู่ อันมาลุ้นดีกว่า อ๋อ คิวคอน เอามาทำอะไรเนี่ย เกลือ เกลือ เกลือจัดจัดนะครับเนี่ย เป็นโรคไตแน่ครับผม <laughs> อ้าว ซองนี้มีฮอปครับ มีฮอป จั่ว3ใบ มาลุ้นกันเลยดีกว่า อีกใบนึงคือ ไอ้การนี้ดีอยู่นะครับเนี่ย เอฟเฟกต์ทำอะไรได้ฮะ เอาการ์ดจากมือใส่ deck แล้วก็สลับ deck แล้วก็เอา top deck ขึ้นมือหรือเปล่า หรือว่าเอา ไปไว้ใต้ deck แล้วจั่ว top deck ผมไม่แน่ใจกัน <laughs> ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้ โอเคครับ ไป ดูซองใหม่กันเลยดีกว่า ซองต่อไปเลยดีกว่าครับ โอ้ ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน 12 ซอง โอ้โห ลูกสมุนแกงเยล ออก เอ๊ะ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่แมสปาร์ตี้ครับ ผมนึกว่าเป็นแมสปาร์ตี้ โอเคครับ ก็ คงไม่ได้ใช้งาน ซองต่อไปกันเลยดีกว่า อ้าว ผมได้ลูกโป่งครับ 1 ใบ ถือว่าดีครับ ถือว่าดีการ์ดนี้ ได้ใช้งานครับ เป็นไอเทม ลุ้นใบสุดท้ายกันเลย โอ้โห โอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรครับ ตัวนี้ โอเค ซองดีกว่า โอ้ 3 ซองสุดท้ายแล้วครับเนี่ย ซาเชียนจะไม่มาหาผมเลยเหรอ โอ้ มีให้ลุ้น2ใบครับ อันนี้อะไรเนี่ย Aurora Energy มาลุ้นกันเลยดีกว่า โอ้ อู้อู้อีก มันมาหลอกหลอน ได้งู ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรวะ แซนดาคอนเดอร์ คอนด้า อนาคอนด้า <laughs> แต่ผมจำได้ว่าตัวนี้น่าจะเก่งครับ ถ้าได้อาจจะได้ใช้งาน สอง ซองสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ผมได้ บีด แล้วก็ได้ฮอป โอ้ ทั้งคู่เลย ได้มาอย่างละใบเลย ใบสุดท้าย โอ้ บาคุกาเมสครับ <laughs> ไม่ได้เรื่อง ตี150 ดี2 Energy โปเกมอน ก็ไม่ได้เก่งอะไรฮะ ใช้ตั้ง4 Energy ซองสุดท้ายครับ จะมาไหมเนี่ย ซาเชียน งั้นขอลุ้น ใบสุดท้ายเลยแล้วกัน ได้วี โอ้โห 12 ซองได้วีตัวเดียว ตัวนี้ก็เก่งอยู่ครับ น่าจะเก่งอยู่ ผมมีตัว V Max อยู่แต่เพิ่งจะได้ตัว V เนี่ยนะ <laughs> อาจจะได้ใช้ มาแล้วมาดูใบสุดท้ายกันเลยดีกว่า โอ้โห งู อนาคอนดา โอเคครับ ถือว่า 12 ซองนี้ก็เกลือนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กด like กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้สำหรับ Pokémon TCG Online สำหรับสายฟรีนะครับ ผมเป็นสายฟรีไม่ได้เติมเงินเข้ามานะครับ